ต้นทางที่เป็นฟาร์มเนี่ย เพาะเพื่อขายอย่างเดียวเลยไหมคะตอนเนี้ย
ต้นทาง ก็ถ้าดูรูปแบบแล้วก็คงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขามีสิงโตค่อนข้างเยอะ ยี่สิบ ตัวนะครับคือเขาความไม่ถูกต้องก็แจ้งความถูกต้องตามกฎหมายแปะไม่ผิด
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนนี้กฎหมายการอนุญาตเพาะพันธุ์และค้ามันยังไม่ออกมันก็คือก็ยังคุมไม่ถึงตอนนี้กฎหมายออกแค่แค่ตอนแรกครอบครองถูกไหมแต่เพาะค้ายังไม่คือเขาก็เลยทำไปโดยอิสระโดยที่ไปคุมไม่ได้แล้วมีกฎหมายไปรองรับนะครับเกิดเป็นช่องว่างตอนนี้เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเราเสนอไปแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยคนที่เลี้ยงสัตว์ต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ดชนิดเนี่ยจะต้องมาแจ้งครอบครองต้องมาแจ้งเพาะพันธุ์แล้วก็ค้า ต่อกระบวนการที่เราจะคุมได้ทั้งขบวนการเลยนะครับต้องจะพิจารณาว่าชนิดนี้ควรจะให้ใครครอบครองบ้างอย่างที่ผมโฟกัสกันว่าทีแล้วถึงปัจจุบันนี้แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นในการที่ครอบครองในส่วนของคนทั่วไปนะครับเพราะว่าสิงโตต้องเข้าใจอย่างมันเป็นโดยธรรมชาติมันเป็นสัตว์ดุร้ายถึงแม้คุณจะเรียกชื่อแต่พฤติกรรมนี่คือสัตว์ป่าเขาไม่ใช่สุนัข หรือแมวที่เลี้ยงกันมาเป็นพันปีกลายเป็น สัตว์เลี้ยงประจำบ้านอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะนั้นคือต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่เกิดกรณีนี้ขึ้นอีกนะครับ